สบายดี พบกับพ่อจ่อยล้องชาน family มื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งการวิธีการปลูกยางว่าซะต่อไป
Family เออ โอเค
เออ เดี๋ยวนี้กำลังปลูกยางมาก็มาใกล้เบิ่งลักษณะปินตาบาดนี่
อ๋อ เป็นตา เดี๋ยวเบิ่งเป็นอะไร
เออการปลูกเขาสิเอาตาไปทางใด
อ๋อทิศตะวันออก
เออเขาต้องปินตาในไปทิศตะเวนออกเฉียงใต้เขาห้องนะ
เออเออเออ
เพื่อเป็นหยังเพื่อว่าให้เขากินแสง ยู วี ยามมื้อเช้ามันมีวิตามินสูง
เออ วิตามินดี
คันเกินสิบเอ็ดโมงสิบโมงขึ้นเมื่อแดดมันจะเที่ยงแล้วมันจะค่ายแรงไปแหละตามันจะบ่ถือแสง ยู วี ความร้อนเกินขอบเขตของมัน
อืม
เออจะเฮ็ดให้ตาสมบูรณ์เนาะ
อืม
และการฝังก็ต้องฝังท่วมเงา
อืม
มันมีลักษณะเงาในนี่เนาะเราต้องฝังขึ้นมาท่วมเงาประมาณเซนหนึ่งหรือสองเซน
มี อืม โอเค
จงตาไว้ขึ้นถึงแล้วก็ตำดินให้มันแน่นแน่น
โอเค อ่ะ ลองลองปะนี่นะ
อ่าตำดินกันเด้อพี่น้อง
เอาดินซะอีกพอ
เดี๋ยวก็ตำสั้นหนึ่งมันแน่นกันหน่อยหนึ่ง
อืม อาใส่ยาฟลูอริดานนะทุกคนลงไป
เออผู้ลิดานห้องพื้นเด้อพี่น้องเด้อกันปลวกเด้อแต่
บางคนที่แบบเพิ่นปลูกยางใหม่เนาะทุกคนเนาะแบบเพิ่นบ่มีประสบการณ์การปลูกขนาดเพิ่นทั้งใส่ยาฟลูอริดานทั้งใส่ปุ๋ย สุดท้ายตายหมด <laughs>
ปุ๋ยนี่บ่จำเป็นที่ใส่พี่น้องเอ้ยปลูกระยะเบื้องต้นเพราะว่า
อุ้ยเถิงเย็นนะแม่เนาะ
เขาบ่บ่ทันได้กินอาหารเถือเขาแตกหากฝอยเขาเริ่มกินอาหารประมาณสิบห้ามื้อหรือสามมื้อหรือเดือนหนึ่ง
อืม อืม
ตาแตกเลยคอยเริ่มหากแก้วเริ่มแตกกินอาหารได้เขาจึงให้อาหาร
อืม
ถ้าเราไปให้แต่หัวที่ผู้เกี่ยวก็บ่ได้กินเพราะผู้เกี่ยวบ่ทันได้มื่นตา
อืม
เออผู้เกี่ยวยังหลับยังไหลอยู่
มา ทุกคนคันจ้างปลูกนี่ละแม่นอ่าม ขุมหนึ่ง
ประมาณสิบบาท
ขุมหนึ่งเขาเดี๋ยวก็แม่พันกี่ว่าสองพัน
พันห้า
ขุดแด้ปลูกแด้นะคันขุดแด้ปลูกแด้นี่พันห้าทุกคนเนาะคันว่าแบบมีตั้งแต่ปลูก อันพวกเฮาขุดขุมให้ละขุมหนึ่งห้าร้อยเนาะเฮามื้อนี้จ้างคนมาอยู่แต่ว่าคนท่านอันเบี้ยวเฮาเนาะบ่มา
ที่แหละมนุษย์เฮานะ
บ่มีสัจจะเนาะ
อ่ามันขาดการวัฒนธรรมแล้วมันเป็นอันนี้แหละ
บ่มีสัจจะนี่ใส่ฟลูอริดานเข้าไปทุกคนบ่แม่นพริกไทยเด้อ <laughs> จอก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 คือพริกไทย
นี่เห็นบ่
อ่า
อันนี้มันตาเขียว
อ๋อติดตาเขียวเนี่ย
แล้วยามมันจะแตกตาอยู่นี้
อืม
แล้วเวลาเราฝังเราก็ต้องฝังถ่วมเงามาฮอดนี้
เออ
แต่ที่จริงแล้วหากแก้วดีแท้มันยาวกว่านี้อีกตื่มประมาณซ้ำนี่
อืมลองเบิ่ง
อันนี้อยากสั่น
ลองเบิ่งสิรอดบ่
ขันสั่นลายมันก็เสี่ยง
เสี่ยงนี้จะบ่รอดเนาะ <laughs>
เสำคัญหากแก้วแหละให้มันยาว
นี่ทุกคนซีวานี่ขุดได้อีกละ มาน้ำมืดเลยทุกคน ซิ่งก็มา อืม นี่แหละมาเป็นเจ้าของกิจการเองกันเลยหลังจากที่ออกเวียกเนาะ แต่ละมือไปอัดคลิปอายุเสิร์ชแจป้าคุณวะ
เออ
<laughs>
มักบรรยากาศมุงใดเอามุงนั่นแหละ
อืม
เอาฟดตึงๆลงก็เพื่ออยากให้มันเพียงต่อไป
อืม
ขีดยาง
นี่
ตอกไม้กันไว้เขาเห็นเวลาเขาเสียหญ้าให้ โอ้ลืมมือตัวนี้
ลืมมันเด้อ
มานำมาพี่น้อง เป็นแถวไป
เดี๋ยวมาสิไปเบิ่งแม่จันก่อนเบิ่งพ่อจ้อยปลูกคุ้มนี่ไปเบิ่งแม่จันปลูกก่อน อืม ขุดแน่นๆนะจ๊ะ ฮะ ขึ้นและบอเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิขึ้นมา
เดี๋ยวบ่ฮู้ว่ายามใดมันบ่
นี่ เบิ่งพอจ้อยกับบรรยากาศบ้านน้องอูวู้ คุณนะ
ยอด
ตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้าเนาะ บรรยากาศตอนเช้า นี่ นี่
ใช่ละ
ฮะ พุ่นฟลอริดาน เดี๋ยวเบิ่งแม่จันก่อน แม่จันเอ้ย อันนี้เขาหาซักเข้าเมื่อวานนะแม่เนาะ เรียกว่าเนาะ
สบายดี
<laughs> นุ่งเสื้อไอ้เนี่ยอีกละ
<laughs>
มันเย็น
ปลูกยางเด้อ
อืม
เวลาที่ว่าเฮาอันนั่นแล้วเราต้องย่ำให้มันเพียง ฝนตกมาแล้วน้ำมันไหลบ่น้ำมันโฮง
อืม
คันเฮาเฮ็ดเป็นคุ้มหั้นนะน้ำมันสิอยู่ในหั้นย่านมันเน่า ต้องสิไปไปเพิ่งคุ้มต่อไป
นี่ โอ้ค่อยๆ เออ
แม่หันต้องแม่นได้เอาอันนี้ใส่ก้อน
ฟลอริดาน
เออ
เหมือนพริกไทยทุกคน
สีด้านไส้ แล้วเราต้องเอาไม้มาแบบนี้ เอาไม้มาแล้วให้มันเพียงกันกับอันนี้
อืม
ต้องได้ขุดไปสิ แปลงอันนี้แปลงตาแปลงแบบมันแล้วกะ ทาง แม่จันก็ปลูกมาได้ ปลูกสวนแล้วนี่ก็แม่นแม่ปลูกหมด ก็พอ
อืม
บ่ได้จ้างผู้เด้อแต่ว่าก็เคยปลูกแบบนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวมันสิแน่นบ่บัดนี้
อืม
แน่นแล้วบัดนี้เราต้องเอาอัน เอาลงอีก
ก็เฮ็ดให้มันแน่นๆนี่บ่
เออแล้วย่ำแบบนี้นะ
อืม
ย่ำเพื่อน้ามันเพียงกันบ่
อืม
ย่ำ ย่ำให้น้ามันเพียงดินมันก็ที่แน่นอีกนะ
อืม
แล้วดินนี่มันก็สิคือกับดินธรรมชาตินี่
อืม
ถ้าว่าเฮาอัน บ่ย่ำให้มันแน่นบ่อันทั้งมันหั่นน่ะ
อืม
มันสิล่มแล้วมันสิมีความร้อน
ตายปะ
มันสิมีอากาศอยู่ในหั่น
อืม
คันมันแน่นคือกับดินตัวนี้ก็ได้
อ๋อ ปลูกไปเรื่อยๆทุกคนเนาะจนหมดดินพู้นแหละ จนพูน ลงไปลุ่มพูนเนาะพูนลุ่มๆพูน เอ็มพอจอยเนาะ อ่ะทุกคน ซองนี่ก็เอาบรรยากาศพ่อจ้อยกับแม่จันปลูกยางยามเช้ามาฝากทุกคนเนาะนี่ นี่
สบายดี เอฟ ซี
<laughs> เอาจริง
อยู่ดีมีแห้งเด้อ มื้อนี้ก็เฮ็ดเวียก ปกติคือเหตุการณ์นั่นแหละ
อืม
แต่ละมื้อสามสิบมื้อก็สามสิบมื้อคือเก่า
อืม
เออเหตุการณ์ก็คือกันสามสิบมื้อมาอยู่บ้านก็เหตุการณ์ครอบครัวก็สามสิบมื้อคือเก่า
อืม
หาเงินเดือนบ่มีมีแต่เมียขออยากได้ละขอนำเมีย
<laughs>
ตัวเพิ่นเป็นประธานบริษัทนี่เฮาเป็นลูกน้องเพิ่นเฮาก็ ขอเงินเดือนกินเอาแล้วเฮ้ย เออเอาอยู่ดีมีแฮงคลิปหน้าเจอกันใหม่
อ่ะ
ถ้าผู้ใดยังคิดฮอดพ่อจ้อยแล้วก็ฮักแพงพ่อจ้อยก็พยายามกดไลค์กดแชร์อีต้นพ่อจ้อยเด้อเด้อพ่อให้พ่อจ้อยมีกำลังใจ
ในคลิปต่อไป
เออทำชีวิตให้เห็น เออสุดท้ายมาชีวิตพ่อจ้อยสิไปแบบใดสิไปตะเวนตกตะเวน ครัวกันที่คอยเบิ่งนำกันในอนาคตเด้อเบิ่งนำกันแต่ละมื้อไอ้นี่แหละ
บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายโชคดี